สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเพชรเด่นเก้าสิบเก้า ครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในกล่องแปลกๆนะครับ ไม่ได้กล่องแปลกนะครับ เป็นกล่องของ PSI S สาม นะครับ สาม เอส นะครับ ผมก็อาจจะพูดผิดครับ เพราะว่าห่างหายจากวงการจานดาวเทียมมานานแล้ว พอดีว่าสั่งมาให้พ่อนะครับ อันนี้เป็นการขนส่งแบบใหม่นะครับ เป็นของเอ่อบริษัทนินจานะครับ ดูมุมของผมว่าโอเคนะ เป็นการขนส่งที่ น้องใหม่ แต่ ขอบไม่ช้ำนะครับ ผมพูดเลยว่าขอบมันไม่ช้ำอ่ะ เออ โอเค น่าสนใจนะครับ ถ้าบริษัทนี้รักษาในการขนส่งนะครับ ขนส่งได้แบบนี้นะครับ ก็น่าจะ เกิดเกิดได้ไม่ยากนะครับ มาเดี๋ยวเราแกะกันเลย ก็คลิปอันนี้ก็คือ จะมาแกะกล่องนะครับ จากการสั่งกล่อง พี เอส ไอ นะครับ ว่าเออเราสั่งจาก Lazada เนี่ย เราได้ของ อ ดีไหมนะครับ แล้วมันตรงตาม ที่เขาลงปกไว้ไหมนะครับ คือแกะเนี่ยการถ่ายคลิปในการแกะของเนี่ย มันก็เหมือนว่ามันเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งในการ เราแกะสินค้านะครับ ว่าเออสินค้าเราแกะอย่างนี้นะหีบห่อมาประมาณนี้นะครับมา อ๋อแน่นแน่นแน่น สองหัวเลยก็ได้มันยากไม่ออก ก็คือหาซื้อยากอยู่ตอนนี้นะครับ กล่อง พี เอส ไอ ขาดตลาดครับ แต่ใน Lazada ยังมีอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่า แต่ลิงก์อ่ะอาจจะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ให้เข้าไปอ่านนะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูได้ครับ ถ้าทิ้งไว้ในคำอธิบายวิดีโอเลย มันจะมีปัญหานะครับ ผมโรคจิตครับ ไม่ค่อยชอบฉีกครับ ชอบแกะ ปึ๊บ ตัวนี้รวมค่าจัดส่ง อยู่ที่ หกร้อยเก้าบาทนะครับ หกร้อยเก้าบาทนะครับ รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ ส่งถึงบ้าน เอส สาม นะครับ นี่ เอส สาม ของ พี เอส ไอ รองรับ Wi-Fi นะครับ ก็สามารถสั่งงาน ด้วยระบบ มือถือเข้าไปดู YouTube ใช้ระบบจานดาวเทียม มีระบบ โอ ที เอ ยู เอส บี เล่นหนังได้ครับ มา แกะเลยนะครับ มันจะยาวไป บางคนอาจจะว่า เอ้ยคลิปผมพูดยาวไปนะ ผมเป็นคนพูดเก่งนะครับ ในกล่อง สาม เอส นะครับ ประกอบด้วยขอเก็บพันด้วยก่อนครับ เดี๋ยวจะบาดบอกสขาด เพราะว่าตอนนี้ช่วงหาเสียงนะต้องมาถ่าย นี่ครับ ในถุง แกะเลยครับ ในถุง ในถุง แกะเลย เราไม่ต้องลีลาครับ แกะ แกะเลยครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เหมือน เหมือนที่เราซื้อในร้าน ท้องตลาดบ้านเราไหมนะครับ มันเหมือนกันไหมไม่ มันจะได้ของมาครบไหมนะครับ อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้ต้องใช้เป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์หรือว่าบางคนก็เรียกหัว หัวแปลงไฟ หัวชาร์จไฟคล้ายหัวหัวชาร์จโทรศัพท์นะครับ แต่ว่ามันเป็นหัวแบบนี้นะครับ มันจะแปลงไฟออกมาประมาณ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง เอ นะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง เอ ตัวนี้นะครับ และตัวนี้ก็คือสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เสียบกับทีวี รุ่นใหม่นะครับ ทีวีรุ่นใหม่ บางคนอ้าวและรุ่นเก่าอย่างเราที่เป็นสาย เอ วี เหลืองแดง เดี๋ยวผมบอกครับ ก็คืออันนี้นะครับเป็นสาย เอ วี เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ส่งสัญญาณภาพและเสียงที่ชัดขึ้นนะครับ แล้วก็รีโมทหนึ่งตัวนะครับรีโมททั่วๆไปนะครับ แล้วก็อ่า แบตเตอรี่หรือถ่านสาม อะไรอะไรเขาเรียกอะไรอะ A สามตัว หรือ สาม เอ อะไรเงี้ยนะ ผมก็เรียกผิดๆถูกๆนะอ่ะถ่านแล้วกัน แล้วก็คู่มือ คู่มือนะครับ คู่มือหนามาก ยิ่งใหม่ยิ่งหนาครับ ก็นี่เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ เป็นเมนูภาษาไทยก็คือหลายคนที่แบบเฮ้ย แล้วเราจะไปโหลดแอปตรงนี้ได้ไงครับ หรือจะพิมพ์คำว่า เอส สาม PSI เอส สาม ใน Play Store ก็ได้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้ เข้าไปที่ Play Store แล้วค้นหา แล้วก็กดที่รูปกล้องของ Play Store แล้วก็สแกนนะครับ ก็สามารถจะนำพาเข้ามาที่แอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมมารีวิวในการติดตั้งแอปอันนี้อีกทีนึงนะครับ มาเรามาดูตัวกล่อง <coughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อ่า เห็นไหมมีกาครุฑ อันนี้คือผ่านกสทชเรียบร้อยแล้วนะครับ รองรับนะครับ รองรับว่ากล่องอันนี้เป็นกล่องมาตรฐานนะครับ ไม่ใช่กล่องหลอกลวงนะครับ เพราะสติกเกอร์ตัวนี้ทำเองขึ้นเองไม่ได้นะครับ เขาจะทำออกมาจากกรม คมนาคมนะครับ ก็คือไม่ใช่กรมกรมการสื่อสารนะครับ เป็นของกาครุฑตัวนี้นะครับ มา มีการแปะด้วยนะครับ แผงเขียว สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นี่ไงครับ ก็จะเสียบช่องนี้ เส้นนี้นะครับ เนี่ย เสียบช่องนี้นะครับ เสียบช่องนี้ เพื่อไปเข้าหลังทีวีที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้ก็คือเข้าตูดจาน แอล เอ็น บี จากกล่องเก่าเสียบปุ๊บนะครับ แล้วเจ้าอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ นี่ที่แปลงไฟ อันนี้ไปเสียบไฟบ้าน และเอาหัวนี้ มาเสียบเข้าตรงนี้นะครับ และไอ้รูข้างๆกันนะครับ รูข้างๆกัน รูข้างๆกันคือเขาจะเป็นแจ็คนะครับ เป็นแจ็คแหลมๆ เหมือนแจ็คหูฟังซาเบ้าเราอะนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแจ็คตูดแหลมสำหรับมันจะมีสัญญาณภาพและเสียงเป็นออกโทรทัศน์ เอ วี รุ่นเก่าได้ นะครับ ถ้าใครจะซื้อกล่องรุ่นนี้มา แล้วเป็นโทรทัศน์รุ่นเก่าไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ให้ซื้อสาย เอ วี ถือกล่องนี้ไปก็ได้ครับ หรือว่าสั่งใน Lazada ก็ได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไอตัวตัวแจ็คตัวนี้ให้ก็ได้กันครับ ว่าถ้าใครที่อยากจะใช้ตัวนี้ ตัวนี้คือ มันรองรับบลูทูธและ Wi-Fi ในตัวของมันนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องมาต่อเหมือนอ่าเจ้า เอส สอง เอส สอง Plus นะครับ เอส สอง บวกอ่ะที่จะต้องมี ยู เอส บี เสียบตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไม่ต้องนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือ ยู เอส บี สามารถจะ เล่นเพลงเล่นหนังอะไรมาได้นะครับ ก็จะเอาเข้ามาในนี้แล้วก็เล่นผ่านตัวเครื่องได้ครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นการติดตั้งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการ แนะนำตัวเครื่องก่อนนะครับ ในราคา หกร้อยเก้า บาทส่งถึงบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ให้กดเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับ อ่านข้อความ อ่านอ่า อ่าอ่านข้อความของ ของของคลิปนะครับ ว่ามีแสดงความคิดเห็นตรงนั้นนะให้เลือกหาที่ผมคอมเมนต์ไว้นะครับ ก็จะกดตามลิงก์นั้นเข้าไปนะครับ เพราะไม่สามารถฝากไว้ที่วิดีโอได้ หรือไม่ก็ผมก็จะไปฝากลิงก์ไว้ที่ช่องอของพึ่งต่อยให้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าเป็นใต้คำอธิบายของวิดีโอก็จะฝากเป็นช่องของพึ่งต่อยไว้ให้ครับ กดเข้าไปที่ช่องพึ่งต่อยแล้วกดเข้าไปที่ลิงก์สั่งของตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็หลังจากสั่งแล้วประมาณไม่เกินไม่เกินสี่วันมั้งสี่วันครับ ได้รับของแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องเพชรเร่งเก้าสิบเก้านะครับ ก็จะได้พบกับคลิปใหม่ๆแปลกๆเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ